เอากระบี่มา รู้สึก สุขยิ่งนัก ดื่มกินไปก็ไม่เมา เพลงบรรเลงด้วยกูฉิน เสียงขลุ่ยที่ร่าเริง ดนตรีประทับใจ คนฟังได้เคลิบเคลิ้ม ห้องโถงประตูใหญ่ ลมเย็นใจสงบ เหล้าเต็มจอกแต่ไม่หก ผู้รู้ ยังต้องตาย สุภาพชนยังเจ็บปวด ความกังวล มีมากมาย ภายใต้ห้องสีขาวโดดเดี่ยวอย่างเดียวดาย แขกมาต่างพอใจ เจ้าบ้านยากอย่างรู้ บินไปบนท้องฟ้า นักล่าจะจับเรา ชีวิตเงียบสงบ เกียรติยศไม่ใฝ่หา อืม <laughs> อืม
<laughs> ท่านพ่อฝึกดาบ บทกวีใต้แสงจันทร์สง่างามยิ่งนัก เหมาะที่จะปกครองแผ่นดิน เป็นแม่ทัพที่วรยุทธ์สูงส่ง
พูดกันว่า ผู้มีฝีมือในโลกนี้ จือเจี้ยนลูกข้าได้เป็นแปดในสิบ <laughs> หากว่าข้าต้องแข่งขันกับเจ้าแล้วนะ ฝีมือของข้าคงห่างไกลจากเจ้านัก <laughs>
ข้ามิบังอาจ คุณธรรมของพ่อสืบต่อถึงลูก ถึงลูกจะเก่งปานใด ก็ล้วนสืบทอดมาจากพ่อ
อืม ลูกข้าฉลาดปราดเปรื่อง และซื่อสัตย์กตัญญู จือเจี้ยน คืนแห่งดอกไม้ใต้แสงจันทร์จะมาดื่มเป็นเพื่อนข้าเถอะ
ขอรับ
<laughs> มา
<laughs>
อืม อืม <laughs>
ท่านพ่อ
อืมดื่มเลย
<laughs>
<laughs>
โจผีขอคารวะท่านพ่อ
คารวะใต้เท้า ลุกขึ้นได้
ขอบคุณท่านพ่อ
ขอบคุณใต้เท้า เสบียง มาครบแล้วหรือไม่ล่ะ
เรียนท่านพ่อเป็นไปตามแผนข้าสั่งเคาทูนำเสบียงมาครบแล้ว
เรียบร้อยขอรับ
อืม
โอ้ อืม
ท่านพ่อ ด้วยเมตตาของท่าน จึงได้ท่านหมอหัวรักษาข้า จึงขอ ขอบคุณท่านโดยเฉพาะ
ลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณท่านพ่อ
จากนี้ จงระวังคำพูด และการกระทำ